ทีนี้พวกผมก็ถึงให้ไฟลงแถวเนี้ยทางนั้นพวกผมก็ไม่ยอม
ปรากฏว่าเขมรก็
เกือบฮอดเสร็จ
ต้องนู่นต้องสุดนู่นนะสุดแนวป่านู่นนะสุดเสาไฟฟ้าหลัก
สุดเสาไฟเลย
สุดเขา
เสาไฟฟ้านู่นนะต้นที่3
สอง
ต้นที่สี่ต้นที่สี่
นู่นนะ
ที่สี่
ต้นที่4เนี่ยนะที่เนี่ยกล้องกำลังโค้ดอยู่เนี่ย
ต้นที่สี่
ผมนับจากนี้นะ1 2 3ไม่ใช่ต้นนั้นไม่เอา <laughs> นั่นแหละดูที่
โน่นเลย
จากนี่ไปเสาไฟเนี่ยประมาณ25 เส้นนะครับกิโลนึงเลย
25 เส้นก็กิโลหนึ่ง
ครับ
ครับ
แล้วความยาวมัน13 กิโลล่ะ
13 กิโล
วัด
ลองคำนวณเป็นเนื้อที่ก็หลายพันไร่อะนะ
ครับ หลายพันไร่
หลายพันไร่
ตรงนี้ในโซนนี้นะ
แล้วก็เสียให้เขมรมา
อันนี้พื้นที่
เกือบ 30 ปี
อำเภอโคกสูงนะตำบลโนนมุ่นเลยตรงนี้นะ
เกือบ30 ปีนะปี 2524นี่ปี2553นี่เกือบ30
ครับครับครับ
ปีแล้ว
ครับ
รัฐบาลทุกยุคทุกสมัยไม่มีใครเลยนะ
ครับ
ที่คิดจะเอาดินแดน นะผืนนี้คืนให้กับคนไทย นะนี่คุณประสิทธิ์นามสกุลอะไรครับ
จันทมาครับ
จันทมานะเป็นเจ้าของอยู่นะอันนี้ขึ้นอยู่กับหมู่ที่เท่าไหร่ตำบลอะไรหมู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ย
หมู่ห้า
หมู่หกหมู่หก
หมู่ หก
หมู่6
อ่างศิลา
หมู่6ชื่อหมู่บ้าน
ที่ดิน
ลาลัดหมู่บ้าน
อะไรชื่อหมู่บ้าน
หมู่บ้านบุศิลารัตน์
หมู่บ้านศิลาลักษณ์
หมู่บ้านศิลาลักษณ์นะตำบล
ตำบลโนนมุ่น
โนนหมักมุ่นอำเภอ
โคกสูง
โคกสูงนะจังหวัดสระแก้วนะครับ
ครับ ครับ
แต่ตรงของผม มันตัดไปประมาณเสียประมาณ2-3 ไร่ ที่ตรงเสาไฟไปนะ
เดี๋ยว นายกชื่อ
นายทิติพัฒน์เสมาทองครับ
ทิติทัศน์เสมาทองนะเป็นนายกอบต.
นายก อบตบ้านตำบลบ้านใหม่หนองไทร
ครับ
อำเภออรัญ
ก็มีที่แบบเนี้ย
แต่บ้านเกิดอยู่นี่
บ้านเกิดอยู่นี่
บ้านเกิดอยู่โนนมุ่นนี่ตำบลโนนมุ่น
แต่ ก็มี
เนี่ยพี่ชายเนี่ยก็มาทำนาด้วยกันเนี่ย
ก็เสียที่ดินแบบนี้เหมือนกัน
เหมือนกัน
เสียเหมือนกัน
แล้วพี่ชื่ออะไร
ครับสมเพชรเสมาทองครับ
แล้วก็มีที่นาแบบนี้เหมือนกัน
แบบนี้เหมือนกันที่ตัดลวดหนามเหมือนกันนะครับ
ตัดเนี่ย ลวดหนามตัด
แล้วก็ตัด
นั่นกระท่อม
ปลาย
ไป
นานั่นน่ะ
นาตัดต้นนา
กระท่อมนาไปนู่นน่ะนาไปนู่นน่ะ
ครับ แล้วของพี่ต้องเช่าเขมรทำนาไหม
ผมไม่เช่า <laughs> ให้เขาทำเอง
<laughs> ทำไมอ่ะ
ไม่เช่า
เรื่องอะไรไปยอมมันใช่ไหม
บางทีมันก็ได้บางทีมันก็ไม่ได้
บางทีมันเราว่าจะเช่าเนี่ยมันให้พวกมันเช่าก่อนแล้ว
มีช่วงหนึ่งเหรอพากันเอารถไถดันเลยลวดหนามมันเป็นขบวนมาเลยทหารมันอ่ะ
ทหารมัน
เหรอ
นำขบวนปืนมาเลย
ผมจะเอารถไถมาดันคนาตรงเนี่ย
เอาขบวนปืนมาเลย
ดันไปถึง
ถึงเสาไฟนั่นน่ะ
คลอง
โว้ยมันเอาทหารมาเยอะแยะ
เหรอ
ครับ
ก็ทหารไทยก็ไม่ช่วยเราเลย
ไม่มีเขาไม่
ทางอำเภอทางผู้ว่า
อย่าไปพูดเลย
ไม่เคยพูดไม่เคย
แถวในจังหวัดให้ห้ามพูดเลย
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ไม่ช่วยอะไรเราทั้งจังหวัดละ
โอเคดีละนะ
มีแต่เขาบอกอย่าไปใกล้
ดีละดีละดีละเด๋ยวเราจะได้เพราะว่าจังหวัดสระแก้วนี่นะผู้แทนก็เป็นถึงคนใหญ่คนโตนะสนอเทียนทองนี่ไม่เคยมาช่วยชาวบ้านเลย
รอี ทั้งจังหวัดละไม่มีใครมาดูแลเลยตรงนี้
ผู้แทนเนี่ยสนอเทียนทองนี่ต้องพูดต้องด่ากันหน่อยละนะไอ้ตระกูลเทียนทองเนี่ยมันไม่เคยมาดูแลชาวบ้านเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับครับครับ ครับครับครับ ครับ